นี่นะฮะ อืม
มันนัวนัวละมุนละมุนอะ
มานะครับผมวันนี้แอปอ่องออนะครับผมนั่นคือสมองหมูนั่นเองนะฮะเป็นอาหารเหนือนะฮะวันนี้มาให้คุณยายนะครับผมเหมือนเดิมมาให้คุณยายทำให้นะครับผมอยากกินมานานแล้วครับผมตั้งแต่สมัยเด็กแล้วผมกินอ่ะ นี่นะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับผมว่าลักษณะของ
คนคนคนอืม
สมองหมูนะฮะอันนี้อันนี้ยายยายแกใส่เครื่องปรุงไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้โอ้ย อืมสมองหมูอ่ะให้คุณยายใส่ก่อน อืมไอ้อย่างนี้ยาย
น้ำพริก
น้ำพริกกะ
อืมน้ำพริกใส่นี่เอาผักก็ใส่
ใส่ผักต่อ
คน ใส่ผักต่อ มันมันยากหน่อยนะ
เดี๋ยวพอเสร็จจากนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ปรุงเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเอาไปย่างข้างหลังต่อนะฮะ ใครเคยกินบ้างอะสมองหมู
ปล่อยยากไปเองเนาะ
ใช่
เนี่ย
ไอ้อย่างแฮมใส่อย่างแฮมนั่น
มาเรียบร้อย
เสร็จละ
อืม
ใส่ผ้าเปื้อนแต่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> มาจะกวนขึ้นมา
กดเลย
อืม มันหายากกันนะยาย
ยากอะนี่สั่งได้ดอกเบิดแล้วนี่
ต้องสั่งเอากะ
สั่งแล้วกะ อีหมีมันใจดีมันได้มันฮื้อมาได้นะนะ
อ๋อฮื้อไปได้
อืมฮื้อมาได้
อ๋อเหมาะเนาะ
แอปจะมอง
โอ้อย่างกับอะไรนะ สีเหมือนนั่นเลยอะไอพวกครีมที่ใส่สปาเกตตี้
<laughs>
โอ้มีใบตองด้วย
โอ้
เอาอย่าง
อันอภานใช้ไพ่กะเดียว
อ๋อเอาทานใส่ใส่นี่ก่อนอืมกระดาษฟอยล์นะฮะพร้อมที่จะทำต้องเอาหมูไปใส่ใบตองกันยายนี่ไง
เออใส่ใบตองที่เนี่ยพอหัวมันจีกมาเลย
ใบตองพร้อมแล้วนะครับผม
ใบขมิ้น
ไปเอามาจากไหนนี่
บ้านนี่กะ
อ๋อนี่ข้างหลังข้างหลังปลูกอยู่พอจะได้พอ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 แล้ว
สวนนี่กะ เดี๋ยวก่อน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 
อ๋อใส่ใบอย่างยายนี่
ขมิ้น
ขมิ้นกะ
อืม
อ๋อมใส่ชีอี้กะ
อืม
อืม
มันต้องแอบไงมันจะนานทุก
หูดูสิ
อร่อยแน่
โอ้ อ๋อคือมันหอมมีใบเมื่อกี้
ใบใบหอมใบขมิ้น
อ๋อแล้วก็คว่ำ
อืม
อ๋องามเนาะ ปอบอกเด้อ
อืมพอละ
พอล่ะ
อืมท่านนั้นแตกไม่แตกเงาเกี่ยวโอ้
นี่ก็ซื้อมาดีกว่านี่
ถ้าดีอยู่ โอ้
เอาไปยายยกยาย
น่าขนาด
ปวดหลังเด้อนักนี่เดี๋ยวเดี๋ยวยายห่อนห่อนเดี๋ยวเดี๋ยวยายเองอ๋อใส่ไม่เจียวลูกชิ้นตัวใส่เลยกะ
ได้เลย
ตั้งง่ายๆเจ๊เอี้ยเนาะ
ตั้งไปใส่เลย
อ่า
ว่าตายป่ะ
ติดิงห่อแรกมาแล้วนะครับผมรอที่จะกินไม่ไหวแล้ว
ใครจะกินง่ายก็เราเตรียมใจนี่สั่งจะได้นะจะได้นะกินง่ายๆนะ
ยากจะก็กินยากหากินยากจะก็
ยากหากินยาก
หากินยากนะครับเมนูนี้แอปอ่องออนะครับผมสมองหมูอาหารของภาคเหนือนั่นเอง
<laughs> บอกอ๋อ
ตอนทิ่มเครื่องยายใส่อะไรบ้างนะคะ
ข้าวมิ้นตะไคร้หอมแดงหอมขาวบางๆมันได้สุกง่ายดิ
มา อืม บาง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 สุกง่าย มันเข้าไงแล้วกะ
กินแล้ว กินข้าวแอปป่านี่
เราตั้งจะได้ย้ายมันมิติแล้ว
ไว้ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน ไว้
อืม ว้าว เหมาเหมาหมดเลยมาดูสเต็ปการห่อนะฮะ
คน
อืม
อ้าวเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วรอย่าง
เนี่ยเครื่องใส่มัน
อย่างเครื่องใส่อ๋อเครื่องซุ้งมีอย่างพองนี่
เครื่องปรุงมัน หอมแดงหอมขาวตะไคร้ขมิ้น
หอม อืมตัวอี้เนาะ
ผักเพียฝรั่งใบมะกรูดผักผักจี
อันนี้ก็รออย่างเดียวจ้ะก็
รอกินอย่างเดียว
อย่าไฟแห้งไฟแห้งกันนั่น
เลี้ยวแห้งก็เอาเต่าใส่
ทีนี้ก็รออย่างเดียวนะครับเหมือนกับยายโดยรวมประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมที่จะรอให้สุกนะครับไหนจะพลิกหน้าพลิกหลังอีก
ปิ้งปิ้ง ปิ้งหน้าปิ้งหลังเอา
อืมเดี๋ยวให้คุณยายจัดการให้นะผมมาเต็มยศจริงๆแต่ผมมาดูอย่างเดียวครับตอนนี้ <laughs> ทำอะไรคือกลัวจะเป็นแบบเขาเรียกเป็นภาระนะฮะเดี๋ยวนั้นเรามารอกินอย่างเดียวดีกว่านะฮะวันนี้แอปอ่องออสมองหมู
แอปปลาก็มีนะ
แอปปากมีเนี่ยล่ะ
นี่ เนี่ยแล้วเดี๋ยวย่างเสร็จแล้วมัน
ได้ได้ได้ปลาแอบ
ปลาดุก
ปลาแอบปลาแอบเขาเรียกภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรวะ ห่อหมกปลาอันนี้ห่อหมกสมองหมู
อืมมก
เออเออบอกไม่ถูกมันภาษากลางเรียกว่าอะไรนี่ก็เป็นห่อหมกปลานะครับผมที่คุณยายก่ายทำมาเมื่อไม่นานมานี้นะฮะเดี๋ยวรอให้สมองหมูเสร็จก่อนนะครับผมจะเอามากินพร้อมกันทีเดียวนะฮะนี่ น่ากิน เสร็จแล้วนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากรอมาประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวให้คุณยายแกะให้ดูก่อนว่าเป็นยังไง อันนี้ก็แกะแล้วเหมือนกันเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับผมแบบตอนแกะใหม่ๆอันนั้นคือแกะเทสหอมมาก นี่
โถย
โจ้หม้อนอ อู้เหมือนไข่เลยอะเว้น ยายใส่ไข่ด้วยกะ
ไปใส่หนึ่ง
เหมือนไข่เนาะ
เอากินเลย
พร้อมกินแล้วนี่
กินแล้ว
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสมองหมูห่อหมกนะครับแล้วก็ปลาห่อหมกนะครับจากฝีมือยายก่ายนะฮะ
ล้ำบัล้ำตึงล้ำแน่นอน
ล้ำแน่นอน ล้ำแน่นอนเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับผม
<laughs> ล้ำล้ำแต่แต่เจ้า
<laughs> หลับแต่แต่เจ้าไปไปกินข้าวนี่พอดียังไม่ได้ตัดเล็บอะขอใส่ถุงมือ อืมมันมันอืม อืม
ใจอะที่คนอย่างพี่แอมกินสมองหมู
อืม อืมชิมดู
อืมอืมไม่ไม่เคยกินเลย
หากินยากมากเลยนะนี่ กินปลา อืมอันนี้จะเผ็ดเลยอ่ะอืม สุดยอดอืมนี่นะฮะ อืม
มันนัวนัวละมุนละมุนอ่ะมันจะเป็น feel แบบคล้ายๆตับเลยนะแต่ว่ามันไม่มีกลิ่นแบบตับไง
สุดยอดนะครับจากเชฟกายของเราเองนะฮะนี่เลยโอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวก่อนนะฮะรอบหน้าเมนูอะไรรอติดตาม